วันศุกร์ค่ะ ในวันลอยกระทงนี้ชีวิตของคุณลีลาชีวิตในวันลอยกระทงของคนวันศุกร์จะเป็นอย่างไรมาดูกัน อุ้ย <laughs> เดี๋ยวขอดูใบที่สองและใบที่สามนะ โอเคค่ะนะ เออวันนี้หน้าที่การงานมีอุปสรรคนะ อย่าใจร้อนอย่าวู่วาม แต่ใดๆนะคะ ก้าวผ่านปัญหาแน่นอนนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องงานก็แก้ไขได้ มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ใดๆใจเย็นๆนะ ใจอย่าอย่าใจร้อนเด็ดขาดวันนี้คนวันศุกร์นะคะ ระวังเรื่องสุขภาพนะไมเกรนนะเนี่ยนะคะ ส่วนการเงิน การเงินนะคะ มีรายจ่ายเยอะ การเงินตึงๆมือนะคะ แต่ใดๆยังผ่านแก้ไขได้ หรือใครทำเรื่องกู้เรื่องยืมอยู่ผ่านมีคนช่วยเหลือเรื่องการเงิน ส่วนความรักวันนี้ตึงๆใส่กันนะคะ หรือขี้หึงแฟน หรือความรักช่วงนี้ จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ อยู่ในช่วงตัดสินใจนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งถ้าคุณอกหักมา คุณก็จะได้เจอรักใหม่ๆ จะได้เจอคนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายบ้านเมืองนะคะ หรือความรักเนี่ยอยู่ในช่วงตึงใส่กันหรือจับผิดกันนะคะ หรือหึงกันนะคะ คนวันศุกร์วันนี้ต้องมีสติในทุกๆเรื่องทั้งการใช้เงิน ทั้งเรื่องความรักวันนี้ความเครียดความดัน ฟืนไฟในบ้านให้ระวัง บริวารบุตรบริวารคนใกล้ตัวจะทำให้เราหงุดหงิดใจ หรือเราก็อย่าไปอารมณ์ร้อนใส่ใครกันแล้วกันวันนี้คนวัน ศุกร์นะคะ การเดินทางใกล้ๆวันนี้จะได้เจอเรื่องที่มันทำให้คุณตกอกตกใจนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งสตินะคะ วันนี้นะคะ ทุกอย่างนะคะ การเงินก็อาจจะต้องมีรายจ่ายนะคะ ที่จำเป็นอาจจะต้องช่วยเหลือคนใกล้ตัว หรือมีคนใกล้ตัวมาขอความช่วยเหลือ หรือเราอาจจะซ่อมโน่นซ่อมนี่แต่ยังไงแก้ไขได้ ผ่านทุกเรื่องนะคะ ส่วนโชคลาภวันนี้คนวันศุกร์โชคไม่มีนะคะ ต้องอิงอาศัยดวงแฟนหรือคนใกล้ตัวนะคะ คนใกล้ตัวให้โชคหรือบัตรคิวต่างๆให้โชค เลขมงคลเลขหน้าไพ่หนึ่งหก หกแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะทำบุญเสริมดวงทำบุญด้วยการบริจาคเสื้อผ้า ฟังเทศฟังธรรมตั้งสติอยู่ในศีลในธรรม อย่าใจร้อนอย่าวู่วามทำอะไรต้องมีสตินะคะ รู้ทันจิตนะคะ วันนี้นะคะไหว้ศาลหลักบ้านศาลหลักเมืองนะคะ วันลอยกระทงของคนวันศุกร์ปีนี้นะคะช่วงเช้าๆเนี่ยจะสุกระหกนะคะ แต่พอเที่ยงเย็นไปแล้วทุกอย่างแก้ไขได้ราบรื่นค่ะ ระวังสุขภาพไมเกรนนะคะ ปอดหลอดลมภูมิแพ้นะคะ ปวดหัวช่องท้องท้องอืดท้องเฟ้อหรือระวังท้องเสียนะคะเนี่ยนะคะ แล้วก็หัวเข่าความเครียดความดัน แต่ยังไงวันนี้คนวันศุกร์เป็นคนนักแก้ไขปัญหาที่ดีเยี่ยมปัญหาอุปสรรคต่างๆ สามารถเอาอยู่แก้ไขได้ทุกเรื่องทั้งงานเงินและรักนะคะ เอาอยู่นะคะ เป็นคนเก่งตรงไปตรงมาวันนี้นะคะแต่ที่ไพ่เตือนก็คือนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ มีสตินะคนวันศุกร์ในวันลอยกระทงนะคะ ขอให้คุณนะคะ ราบรื่นมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็นะคะ ใจเย็นๆค่ะ คนวันศุกร์วันนี้นะ